Maybe the face I can't forget.
ชีวิตรักลงตัวโดนัทและตามจำนงอาสา ลักหยิกแกมหยอกตลอด แม้ไม่มีลูกแต่มีเวลาดูแลกันมากขึ้น
พอเราไม่ได้มีลูกใช่ปะคะเวลาที่ต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานอะไรเงี้ยพอมีเวลาว่างเราก็จะให้กัน
และยังมีน้องหมาที่เลี้ยงด้วยกัน ทุกวันนี้ไม่กล้าถามสามีว่าระหว่างเมียกับหมารักใครมากกว่ากัน
สมมุติโดนัทนั่งอยู่เขาก็จะโดแต่พอหมาเขาก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดูจากท่าทางก็คงไม่ต้องหาคำตอบแล้วค่ะ นับว่าเป็นคู่ชีวิตที่น่ารักมาก สวยหล่อ มีความเป็นนางเอกพระเอกซีรีส์เกาหลีสุดๆ สำหรับชีวิตหลังแต่งงานของโดนัทมนัสนันกับสามีที่ไม่หวือหวาแต่เป็นอะไรที่อบอุ่นหัวใจมาก ทั้งคู่แต่งงานกันมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีทายาทให้ได้เห็น ซึ่งโดนัทก็บอกว่าบางวันอยากมี บางวันก็ไม่อยาก
ก็อยากมีนะบางวันก็ชีวิตเดี๋ยวนี้มันก็ยากเหมือนกันเนาะที่แบบจะเลี้ยงเด็กขึ้นมาคนนึงให้เติบโตอะไรเงี้ย
พอชั่งน้ำหนักดูแล้วคิดว่าไม่มีเลยน่าจะดีกว่า เพราะชีวิตในปัจจุบันก็เติมเต็มอิ่มอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกขาดอะไร หากอยากเล่นกับเบบีก็จะไปเล่นกับลูกเพื่อนเล่นกับหลานเล่นเสร็จก็แยกย้ายนั่นเอง ส่วนเธอและสามีก็เลี้ยงน้องหมาไว้เป็นลูกเพิ่งได้เข้าใจหัวอกคนรักสัตว์ก็ตอนนี้แหละ พอมีน้องหมาบรรยากาศในบ้านก็ซอฟต์ลง เวลาจะเถียงกับสามีหันไปเห็นแววตาของน้องหมาแล้วพ่อกับแม่ก็ใจเย็นลงทันที
ต่อหน้าหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบหายเร็วขึ้นไม่กี้ใส่กันหมาดูอยู่
มีลูกสี่ขาเป็นกาวใจที่ดีเลยทีเดียว แถมนับวันโดนัทและตามก็ยังขยันชวนกันมาถ่ายคลิปทำเอาฮาไม่ไหว จนต้องถามว่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นใช่ไหม อย่างช็อตนี้ถ้าสามีไม่อยู่คือถังแก๊สก็ยกได้ แต่พอสามีอยู่ใกล้ๆ เปิดขวดน้ำเองไม่ได้ซะงั้น ตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาทันที หรือจะเป็นช็อตนี้ที่สามีชวนไปดื่มกาแฟง่ายๆแถวบ้าน ตัดภาพมาที่คนชวนคือ prop แน่นมาก ง่ายตอนกี่โมงคะเนี่ย
เดี๋ยวแต่งหน้าในรถ ไปไหนอะ
จังหวะงอนกันแต่ยังรักกันอยู่ก็น่าเอ็นดูมาก inner acting มาเต็มรางวัลออสการ์ต้องเข้าแล้วแหละ บอกได้คำเดียวว่าครอบครัวนี้เรื่องฮาไม่มีใครยอมใคร ไม่คิดเลยว่าโดนัทจะมีมุมการเป็นแม่บ้านเป็นภรรยาที่น่ารักแตกต่างจากบทบาทในละครที่สวยเฉียบ เล่นได้ทั้งบทนางเอกและนางร้ายเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงที่มีผลงานหลากหลาย ทั้งละครภาพยนตร์ละครเวทีและผู้จัดละครเลยทีเดียว โดยพักนี้โดนัทก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป ติ๊กต็อก กับสามีเท่าไหร่ เพราะติดงานเตรียมลงจอให้ได้หายคิดถึงในปลายปีนี้ ตอนทำงานเธอก็ทุ่มสุดตัว พอว่างปุ๊บก็จะหาเวลามาเติมเต็มความหวานให้แก่กัน แถมเธอก็ยัง plan เตรียมจะดันสามีเข้าสู่วงการบันเทิงซะแล้วล่ะค่ะ หลังจากคลิป ติ๊กต็อก ที่สามีชวนถ่ายเล่นๆแต่กลายเป็นกระแสทั่วเมือง ก็มีคนทาบทามไปเล่นซีรีส์แล้วด้วย มีโดนัทเป็น acting coach ให้ซะอย่าง
พี่โดอยากจะชวนพี่ตามไปเล่นซีรีส์ เขาก็คงทำได้แหละมั้งเขาก็จะชอบบ่นโดแหละว่าโดแบบมาตรฐานสูง
รับรองได้ว่าต้องออกมาดีแน่นอน อยากเห็นโดนัทและตามเล่นละครด้วยกันสักเรื่องคงบันเทิงน่าดูค่ะ